มาเจอตัวผู้นี้ได้เมื่อไร เมื่อนั้น ผู้นั้น ก็จะเป็นผู้ที่ เรียกว่าเพียบพร้อมเรียกว่าสำเร็จ การที่บุคคลจะสำเร็จปริญญานั้นไม่จำเป็นจะต้องสำเร็จตั้งร้อยครั้งพันครั้งคือเขาสำเร็จครั้งเดียว ปริญญาตรีก็ครั้งเดียวปริญญาโทก็ครั้งเดียวปริญญาเอกก็ครั้งเดียวครั้งเดียวพอแล้ว ถ้าไปสำเร็จสองครั้งสามครั้งก็ผิด เขาเรียกว่าผิดธรรมชาติผิดวิสัย เขาสำเร็จทีเดียวก็ได้ประกาศนียบัตรมาแล้ว ผู้ที่ทวนกระแสจิตมาถึงที่ตั้งของจิตนั้น ก็จะปรากฏขึ้น ใน ปรากฏขึ้น ในขณะเดียว แล้วก็แล้วกันนะไม่ต้องปรากฏอีกแล้ว ทวนกระแสจิตมาถึงที่ตั้งของจิตได้เมื่อไร เมื่อนั้นเขาก็จะร้องอ้อว่าอยู่นี่เองหรอกหรือ นั่นแหละคือคณะกรรมการตัดสินโดยเด็ดขาด เมื่อไปถึงขั้นนั้นแล้ว บุคคลผู้นั้นก็จะไม่มีการเสื่อมสิ้นหรือเรียกว่าเสื่อมเสีย จะทำยังไงจะทำยังไงก็เสียหายไปไม่ได้ เพราะเข้าถึง ความสำเร็จในหลักของขั้น สำคัญ การที่จะร้องอ้อได้นั้นน่ะว่าอยู่ที่นี่เองหรอกหรือ อันนี้เรียกว่าเป็นคำอุทาน ดังเราที่เคยได้ยินพระพุทธเจ้าที่พระองค์สำเร็จพระองค์ก็ได้อุทานออกมา หรืออย่างที่ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ย ท่านก็อุทานออกมา พระพุทธเจ้าก็อุทานออกมาว่า อัญญาสีวัตโพโกณฑัญโยอัญญาสีวัตโพโกณฑัญโยติ โกณฑัญญะรู้แล้วหนอโกณฑัญญะรู้แล้วหนอ แต่อันนี้ไม่ใช่เรื่องของพระอริยบุคคล ในการทวนกระแสจิตมาถึงที่ตั้งของจิตนี้ไม่ใช่อริยบุคคล แต่ว่าเป็นสมถะที่สมบูรณ์ สำเร็จขั้นสมถะที่สมบูรณ์ เรียกว่ามีความสมบูรณ์ที่สุด เรื่องของสมถะเท่านั้น เพราะฉะนั้นบุคคลผู้ที่สามารถทวนกระแสจิตมาถึงที่ตั้งของจิตได้นี้ ก็เป็นผู้ที่ มีความสำเร็จเช่นเดียวกันกับเขาสำเร็จด็อกเตอร์ แต่การสำเร็จด็อกเตอร์นั้นไม่ได้หมายความว่าเป็นนายพล หรือเป็นอธิบดีหรือเป็นนายกรัฐมนตรี อันนั้นเป็นเพียงสมบัติ เขาเรียกว่าคุณสมบัติ คุณสมบัติอันนั้นเอง ที่จะทำบุคคลให้ เป็นรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีหรือเป็นอธิบดีหรือเป็นผู้ใดก็ตาม อันนั้นถือว่าเป็นความสำเร็จ ถ้าเปรียบเทียบก็เรียกว่าสำเร็จเป็นอริยบุคคล แต่ว่าการที่จะสำเร็จเป็นอริยบุคคลนั้น เหมือนกับที่เขาได้ด็อกเตอร์เขาต้องใช้เวลา เขาต้องใช้เวลาทำงาน เขาต้องใช้เวลาที่หาบริษัทบริวาร เขาจะต้องหาสิ่งหลายๆอย่าง กว่าที่จะได้ ตามขั้นตอนเป็นเท่านั้นซีเท่านี้ซีอะไรสุดแล้วแต่ในปัจจุบันนี้ กว่าที่จะเลื่อนขั้นขั้นตอนไปนั้น ต้องอาศัยการอาศัยเวลาอีกมากมาย อันนี้พูดนี้นั่นเป็นข้อเปรียบเทียบให้เข้าใจ เข้าใจว่าการที่บุคคลทวนกระแสจิตมาถึงที่ตั้งของจิตนั้น ถือว่าเป็นผู้ที่ได้สำเร็จ เปรียบประดุจก็เรียกว่าสำเร็จขั้นด็อกเตอร์ ยังมีสิ่งที่เขาจะต้องทำอีกมาก คือเข้าสู่วิปัสสนา หรือเข้าสู่ปัญญาอันที่เรียกว่าอริยสัจ ซึ่งก็จะต้องทำอีกมากมายเหลือเกิน เรียกว่าอีกมากมายนัก ที่กว่าจะจับเข้าไปสู่ความเป็นอริยะ หรือเรียกว่าจิตที่เข้าไปสู่สัจธรรมเรียกว่าอริยะนั้น เพราะฉะนั้น การที่ เราจะ หาหนทางใด ทำให้เราสำเร็จเป็นขั้นตอนนั้น ก็อยู่ที่เราพากันศึกษา และมีความพยายาม ที่จะแก้ไข ถ้าเราแก้ไขตัวของเราเองได้ เราก็สามารถแนะนำคนอื่นแก้ไขคนอื่นได้ สิ่งอันนี้ที่เกิดขึ้นนั้น มันเป็นปัจจัตตัง ผู้ที่จะรู้และจะเห็นเฉพาะตน เราพูดกันถึงเรื่องสำเร็จด็อกเตอร์ เขาก็ปัจจัตตัง สำเร็จขึ้นมาแล้ว ผู้ที่สำเร็จเขาก็รู้ตัว ถ้าหากว่า ไม่ไปประกาศให้ใครเขารู้คนนั้นเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นด็อกเตอร์ เพราะว่าไม่ได้เอาประกาศนียบัตรแขวนคอไปตลอดเวลา เดินไปไหนเขาก็เหมือนกับคนธรรมดานี่เอง ถ้าหากว่าไม่ประกาศว่าฉันเป็นด็อกเตอร์หรือว่าใครเขาประกาศให้ว่าเป็นด็อกเตอร์หรือว่า หรือว่าใครๆเขาก็รู้ว่าเป็นประกาศทางโน้นทางนี้ให้คนอื่นรู้เขาจึงจะรู้ ว่าอ๋อคนนี้เป็นด็อกเตอร์ แต่ถ้าหากว่า ไม่มีใครประกาศมันก็หัวดำๆคอกิ่วๆขาสองแขนสองหัวหนึ่งก็อันเดียวกันเหมือนคนทั่วไป ข้อนี้เปรียบเทียบให้ฟังว่า ผู้ที่สามารถทวนกระแสจิตมาถึงที่ตั้งของจิตได้นั้น ก็เหมือนกับคนอื่นๆเหมือนกันเรียกว่าปัจจตังรู้เฉพาะตัว เขาไม่ได้ไปประกาศว่าฉันนี่เป็นผู้สมถะพอแล้ว ฉันนี่เป็นผู้ได้สำเร็จขั้นตอนนี้แล้ว ประกาศไม่ได้ ถึงประกาศไปคนอื่นก็รู้ด้วยไม่ได้ อย่างนี้ เพราะฉะนั้น เมื่อเรายังไม่ถึงขั้นตอน ขั้นตอนยังไม่ทันถึง เช่น คนที่ยังไม่ได้สำเร็จ ปริญญา แม้กระทั่งปริญญาตรี อยากจะไปเป็นใหญ่เป็นโตกับเขา ก็ต้องรับราชการไปตั้งแต่ชั้นเล็กๆเป็นพลตำรวจเป็นข้าราชการธรรมดาไป อย่างนี้ กว่าที่จะขึ้นสำเร็จขั้นสูงสุดนั้น ก็แทบจะฝันไม่เห็น อันนั้นก็เรียกว่าทุนไม่พอ เพราะฉะนั้นเรื่องของการทำจิตนี่เป็นข้อเปรียบเทียบเช่นเดียวกัน เมื่อเรายังไม่ทันถึงขั้นหรือเรียกว่ายังไม่เข้าขั้นเราจะไปเอาชั้นสูงสุดนั้น มันก็เป็นเรื่องที่ เหมือนกันกับคนตำรวจต้องการเป็นอธิบดี แม้จะฝันไปก็ยังไม่เห็น เรียกว่าชีวิตนั้นไปไม่รอดถึงขั้น แต่อย่างไรก็ตามเรื่องของสมาธินั้น มันก็จะไปเปรียบเทียบเหมือนโลกภายนอกทีเดียวก็ไม่ค่อยได้ เพราะสมาธิเป็นเรื่องของการสะสม กำลัง สะสมกันไปเรื่อย อย่างท่าน ผู้ที่ได้สำเร็จนี่ ท่านสะสมมาเท่าไหร่ จะเรียกว่าทำมาอย่าง ท่านสี่องค์ที่ท่าน นัดกันขึ้นไปอยู่บนยอดภูเขา แล้วก็ถีบกระไดทิ้ง อย่างนี้สมาธิอยู่ บนที่หน้าผาไปไหนก็ไม่ได้ องค์หนึ่งได้สำเร็จ บิณฑบาตมาให้ฉันสามองค์ไม่ยอม อีกสามองค์วันต่อมาองค์ที่สองได้สำเร็จบิณฑบาตมาให้สององค์ สององค์ก็ไม่ยอมฉัน ในที่สุดสององค์ก็ตายบนหน้าผานั่นจนได้ และความที่ท่านได้ทำมานั้น องค์หนึ่งได้เป็นพระพาหิยะ องค์หนึ่งได้เป็นพระกุมารกัสสป ก็ได้สำเร็จพระอรหันต์ทั้งคู่ ในศาสนาของพระพุทธเจ้าเรา เพราะฉะนั้นเรื่องของการที่ เราจะ หาหนทางที่จะทำให้เกิดความสำเร็จ จึงเป็นเรื่องที่เราต้องศึกษาพิจารณา ถึงอย่างไรวิปัสสนานั้นก็อย่า หากมีโอกาสเราก็ทุ่มพิจารณาไป เพราะ วิปัสสนานั้นก็รู้อยู่แล้วอย่างแจ้งชัดว่า ทุกขังอนิจจังอนัตตา ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวตน ทำยังไงจิตของเราถึงจะปรากฏสิ่งนั้นขึ้นมาในจิตได้ อันนั้นก็เป็นวิปัสสนา เป็นส่วนที่จะ ทำให้เรามีนิสัยปัจจัย ในทางที่เป็นพระพุทธศาสนา ถ้าหากว่าเราไม่มีทุกขังอนิจจังอนัตตาไว้ ในจิตของเรานี่ เราก็จะไปทางโลกีซะสุดตัวเลย เรียกว่าไปทางโลกียฌานสุดตัว ถ้าไปโลกียฌานสุดตัวนั้นก็ไปเป็นพวกฤาษี ต่อไปเราจะเกิดเราก็ไป ไปเป็นจำพวกฤาษีไปซะเลย นั่นก็เนิ่นนานไปอีกไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหนละ นานจนกระทั่ง ไม่รู้ พอไปเป็นพระพรหมแล้วก็มาเกิดมาเกิดแล้วก็ไม่รู้ไปไหนกว่าจะมาเป็นพระพรหมก็เกิดไปกว่าจะพบพระพุทธเจ้าได้ก็แย่ ใช้เวลานานมาก แต่ถ้าหากว่าเรา ไม่เอาโลกีจนสุดตัว แล้วเราก็เอาโลกุตระมา เป็นนิสัยไว้ ทุกขังอนิจจังอนัตตาพิจารณาเอาไว้ อันนี้ก็โอกาสที่เราจะพบพระพุทธเจ้า หรือโอกาสพบพระพุทธศาสนานั้น ก็เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ ในระยะเวลาอันไม่นานนัก แต่ในขณะที่เราใช้วิปัสสนานั้น เราก็อาจจะสามารถทำจิตของเราให้พ้นกิเลสได้ในชาตินี้ก็ได้ ถ้าหากว่าเป็นไปได้ ก็ทำให้สำเร็จในชาตินี้ เมื่อทำสำเร็จในชาตินี้ได้ก็หมดปัญหา ไม่ต้องมาเกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไป เราท่านทั้งหลาย เรื่องของการปฏิบัตินั้น คือการปฏิบัติสมาธินั้นชีวิตมีเท่าไหร่ทำไปจนหมดนั่นแหละ อย่าได้ไปพากัน ทิ้งขว้างอย่าพากัน ทิ้งทอดทิ้งซะ เพราะเรารู้หลักรู้ข้อปฏิบัติรู้หนทางแล้ว ทำไปเลยชีวิตของเรามีเท่าไหร่ เรายกให้เรื่องของสมาธิไป ท่านเรียกว่าบุคคลผู้นั้นเป็นผู้ประเสริฐ ถึงว่าไม่ใช่พระแต่ก็เป็นพระ ไม่ใช่ นักปราชญ์ก็ชื่อว่าเป็นนักปราชญ์เป็นบัณฑิตเป็นผู้ที่เข้าใจดี ในการเข้าใจดีก็คือเป็นพุทธศาสนิกที่ดีที่สุด เมื่อ เราเป็นพุทธบริษัทพุทธบริษัทนี่แหละ ที่เราจะได้ มีจิตอันที่เรียกว่าพระนิพพาน พระนิพพานนั้น คือเป็นสิ่งที่หมดข้อง ความกังวล ไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไป พระพุทธศาสนาเท่านั้น ที่จะ สามารถ นำเราไปสู่พระนิพพานได้